ผู้ป่วยเบาหวานสามารถออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัย ที่สำคัญก็คือ อย่าหยุดข้าวหรืองดอาหารก่อนไปออกกำลังกาย หากท่านคิดว่าวันนั้นต้องไปออกกำลังกายเป็นระยะเวลานาน หรือออกกำลังกายที่หนักเป็นพิเศษ ให้นำเครื่องเจาะน้ำตาลติดตัวไปด้วย หากว่าเริ่มมีอาการให้หมั่นตรวจน้ำตาลในเลือด แล้วก็คุณหมอแนะนำให้เตรียมอาหาร เช่น ขนมปัง หรือลูกอมนะครับ ติดตัวไว้ ถ้าท่านเจาะแล้วพบน้ำตาลต่ำ สามารถรับประทานอาหารเหล่านั้น เพื่อแก้ภาวะน้ำตาลต่ำได้ อีกอย่างนะครับที่คุณหมอแนะนำคนที่เป็นคนไข้เบาหวาน และต้องการไปออกกำลังกายอย่างหนัก ควรจะมีบัตรเป็นบัตรที่บอกว่าเป็นโรคเบาหวาน เพราะว่าในกรณีที่หมดสติไป คนที่มาพบจะได้สามารถทราบและนำท่านไปส่งโรงพยาบาลได้อย่างทันท่วงทีครับ ถ้ามีอาการเหล่านี้นะครับ ให้หยุดแล้วก็พักนะครับ 1 คืออาการแน่นหน้าอก ใจสั่น เวียนหัวตาพร่า แขนขาอ่อนแรง คลื่นไส้อาเจียน เป็นไข้รู้สึกไม่สบายตัว หรือมีอาการหอบเหนื่อยนะครับ อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของท่านมีปัญหา เช่น น้ำตาลต่ำ หรือมีปัญหาเรื่องกับภาวะของเส้นเลือดสมอง หรือภาวะหัวใจที่ขาดเลือด ต้องรีบทำการรักษาโดยด่วนครับ
หากมีอาการผิดปกติ ดังกล่าวให้มาพบแพทย์ก่อนนัดเพื่อปรึกษาแพทย์ค่ะ